สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางถึงประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ละคนก็มีอาการ jet lag กำลังปรับตัวปรับสภาพร่างกายให้เหมาะสมกับประเทศบราซิลนะครับผมนำมาซึ่งภาพภาพนี้ครับสองสาวไทยอย่างโมเมธนชากับเตยหัตถยานะครับ ทั้งคู่อยู่ที่บราซิล แล้วก็ใส่เสื้อโค้ทกันหนาว ซึ่งโดยปกติของคนไทยแล้ว อากาศที่เมืองไทยคือร้อนมากนะครับ ร้อนมากถึงมากที่สุด พอไปเจออากาศเย็นๆซะหน่อย ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ก็จัดเสื้อโค้ทซะเลยนำมาซึ่งแฟนๆชาวบราซิลก็แซวสาวไทยกันยกใหญ่ ประมาณว่านี่หนาวมากจนถึงกับต้องใส่เสื้อโค้ทเลยเหรอ คือชาวบราซิลเขาชินกับอากาศของเขาแล้วเขาถือว่าเป็นอากาศที่ปกตินะครับ แต่คนไทยก็คืออยู่เมืองร้อน พอมาเจออากาศเย็นๆก็ต้องใส่นะครับผม ก็มีคอมเมนต์จากชาวบราซิลมากมาย แซวสาวไทยกันยกใหญ่เลย เป็นคอมเมนต์แบบฮาๆน่ารักน่ารักนะครับ บอกว่าที่นี่ไม่หนาวเกินไปสำหรับเสื้อโค้ทแบบนี้ โห เสื้อโค้ทเลยเหรอ บราซิลไม่ได้หนาวขนาดนั้น อยู่ตรงนั้นคนไทยบอกว่าหนาวเย็น ถ้ามาภาคใต้ของบราซิลล่ะ ไม่กลายเป็นไอติมเลยเหรอ ก็แซวกันไปนะครับ แต่ชาวบราซิลเขาดีใจมาก ที่สาวไทยมาแข่งที่ประเทศของเขาถึงกับออกตัวเลยว่า ไทยมาแข่งที่บราซิลเหรอนี่ ฉันจะไปเชียร์สาวไทย ก็เป็นความน่ารัก ความแซวความหยอกของบราซิลที่แซวสาวไทย ก็นำมาฝากทุกคนกัน ยังไงก็ติดตามผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับ สนามที่สอง ไทยเจอกับอะไรบ้าง สาวไทยจะต้องเจอกับเยอรมนี เจอกับสหรัฐ เจอกับเซอร์เบีย แล้วก็เจอกับโครเอเชียนะครับ ก็รอลุ้นนะว่าสาวไทยจะสามารถชนะได้กี่ประเทศ ติดตามกันครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนำมาฝากทุกคนกันมีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ